สวัสดีครับ ผมแอดมินคิตตี้คนเดิมนะครับ จากเพจรับจอง Isuzu ป้ายแดงโปรแรง by วีซ่าครับผมนะฮะ ผมมีช่องใหม่คือช่อง YouTube นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดติดตามในเพจก็ไปติดตามใน YouTube ของผมได้นะครับ ชื่อช่อง
อีซูซุ แล้วแต่คิด
โอเคครับ ตัวนี้นะครับเป็น รุ่น Z ขึ้นไป นะฮะ เป็นกุญแจ central lock พร้อมกับ immobilizer นะครับ ตัวนี้ป้องกัน การขโมยพร้อมสัญญาณเสียงด้วยครับผม นะฮะ มาดูกัน เมื่อกี้ผมล็อกรถไปแล้วนะครับ สมมติว่า ผมล็อกด้วยรีโมทนะเมื่อกี้ล็อกด้วยรีโมทนะ แต่ว่าผมเปิดผิดวิธี ผมเอากุญแจไปไขประตูเลย มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ดู 1 2 3รถร้อง โอ้แม่เจ้ารถร้อง เราล็อกด้วยรีโมทนะฮะ แต่เราดันไปเปิดผิดวิธี วิธีที่2ผมทุบกระจกเลยแป้งแป้งกระจกแตกเพลง ทีนี้ผมไม่มีกุญแจผมเป็นไง ปลดก่อนครับผมปลดก่อนเลย เฮ้ยรถร้องโอ้แม่เจ้ามันร้องอีกแล้วครับผม เมื่อกี้ เราไขกุญแจมันก็ร้องใช่ไหมทุบกระจกมันก็ร้อง เอาไหมเราปลดก่อนแล้ว เมื่อกี้เราทุบกระจกค้างไว้แล้ว ผมไม่ยอมผมต้องตัดระบบสัญญาณการขโมยมันให้ได้ โดยที่ผมต้องเปิดฝากระโปรงเพื่อถอดขั้วแบตเตอรี่ เฮ้ย เอาวะ ชอบมากรุ่นนี้ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะดึงก่อนวะ เฮ้ยฝาถังน้ำมัน โอ้นี่ไงฝากระโปรงดึงเลย ดึงเลยครับ เฮ้ย ทำไมมันร้องอีกแล้วล่ะเฮ้ยไม่เอาแล้ว
ทำไมมันร้องอีกแล้วล่ะ โอ้ย
โอเคครับก็ผมสรุปเลยนะครับ ส่วนคลิปที่ทำให้ดูในวันนี้นะฮะก็ เป็นการแนะนำ ออปชันฟังก์ชันดีๆของตัวกุญแจ นะครับ central lock มาพร้อม immobilizer ของ Isuzu นะครับปี 2022 นั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ